คนไทยรู้จักเกาหลีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เรียกได้ว่าร้อยละเก้าสิบร้อยละเก้าสิบเก้าอะครับส่วนใหญ่เรารู้จักแต่เกาหลีใต้เรารู้จัก Korean Wave เรารู้จัก Korean Pop K-pop แต่ว่ากับเกาหลีเหนือเนี่ยผมว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจซึ่งคุณเสริมสุขจะเล่าให้เราฟังต่อนะครับคนที่นู่นเขานับถือศาสนาอะไร
ก็ตอนไปนี่เขาพาคณะไปดูวัดนะฮะ วัดโพ
ก็ตอนนับถือศาสนาพุทธเนี่ยฮะ
มี สี่เปอร์เซ็นต์
สี่ยังมีอยู่
แต่ถ้าไปดูในวิกิพีเดียในวิกิลีกเนี่ยนะครับวิกิพีเดียเนี่ย ก็จะบอกว่า สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มีศาสนา
อืม
แล้วไม่มีวัดที่คนไปทำกิจกรรมอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเขาพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปดูวัด วัดโพ วัดโพชอนวัดโพชอนชา
อืม อืม
อยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลจากเปียงยาง
อืม
เป็นวัดเก่าแก่ร่วม หนึ่งพัน ปี
คือพาไปดูเนี่ยให้ดูศิลปะให้ดูวัฒนธรรมแต่เรื่องของศาสนา มันยังเหลืออยู่บ้างไหมครับ
คือผมว่าเขาคงพาไปดูให้เห็นว่าครั้งหนึ่งเนี่ยในประวัติศาสตร์พันปีวัดนี้ประมาณพันปีนะครับว่ามีวัดลักษณะอย่างนี้ให้เห็น
อืม
แล้วก็ให้ดูว่าเออมันมี มีวัดเขาสวยมากแล้วก็มีพระพุทธรูปให้เข้าไปกราบไหว้มีพระสองรูปผมก็ถามคำถามกับกับ กับคนกันเองบอก
<laughs> ทำพิธีไหมเขาท่านทำพิธีไหม
เออ ไม่น่าเท่าที่ดูนะครับไม่น่ามีการทำพิธีอะไรก็คือเป็นการให้ไปดูแล้วก็ไปโชว์อะไรมากกว่า
อืม
แล้วกลับไปที่เรื่องจูเช่
อืม
คือจูเช่เนี่ยเป็นแนวคิดที่สอนให้พึ่งพาตนเองเนี่ยเป็นเจ้านายตนเองเนี่ย
อืม
แล้วศาสนาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามันอาจจะสวนกัน
อืม
แล้วก็ผมว่า
สังคมนิยมก็เรามักจะได้ยินว่าไม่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 มีศาสนา
ใช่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 แล้วก็ไปทำวัดแบบศาสนาในความหมายของเราเนี่ยนะครับทำบุญวันไปไปวัดหรืองานศพ
วันเกิดวันตายวันพระไม่มี
ไม่มี แล้วงานศพที่นั่นก็ไม่มี ผมถามบอกว่าเสียชีวิตทำยังไงเนี่ยเสียชีวิตเจ้าหน้าที่รัฐก็จะเอาศพ
ฝรั่งไปโบสถ์คนไทยไปวัด
ใช่เจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาศพเนี่ยไปที่โรงพยาบาล แล้วก็จบเลย ก็คืออาจจะไปย่อยสลายไปอะไรเนี่ยนะครับจะไม่มีการไปทำพิธีแบบบ้านเรา
ไม่มีเอาอัฐิกลับไปไม่มีการกราบไหว้ไม่มี
ไม่มีไม่มีก็อาจจะมีมีป้ายมาหรือว่าให้ปักให้รู้ว่าเออคนในครอบครัวเสียชีวิตแล้วแต่ว่าไปทำพิธีทางศาสนาอะไรอย่างนั้นเนี่ย ในเกาหลีเหนือเท่าที่ฟังมาเนี่ยครับพูดคุยเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ กลับมาที่แนวความคิดจูเช่เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ มันสะท้อนบอกครับว่าสังคมที่นั่นเนี่ยเมื่อรัฐปลูกฝังความเชื่อให้เชื่อมั่นในตนเองเป็นเจ้านายของตนเองเนี่ย ศาสนาเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าเอ๊ะมันมัน
ไม่มีความสำคัญ
มันไม่จำเป็นละเพราะศาสนาอาจเป็นเรื่องที่พึ่งทางใจแต่ว่าในเมื่อคุณเชื่อมั่นในรัฐคุณเชื่อมั่นในผู้นำเนี่ยแล้วการพัฒนาประเทศที่มันเดินหน้าแล้วก็นำความเจริญมาอย่างทุกวันนี้เนี่ยมันก็มาจากแนวคิดนี้
อืม อืม อืม
เพราะนั้นถามคนที่นั่นเนี่ย ในเปียงยางเนี่ยไม่มีวัดให้เห็นเลย
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ที่แตกต่างจากจากสังคมข้างนอกข้างนอกชัดเจนเขามีคริสเตียนก็มีโบสถ์อยู่สำหรับอาจจะเป็นพวกนักการทูตที่นั่นนะครับมีโบสถ์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของคนเกาหลีเหนือเนี่ยเห็นบอก หนึ่งจุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆพุทธนี่ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วเขาก็มีศาสนาที่เป็นของท้องถิ่นที่นั่นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้นับถือศาสนาอะไรผมว่าก็คงเป็นแนวคิดอย่างนี้แหละเพราะว่าเขาอาจจะอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่เด็ก
ครับ อืม
ตั้งแต่เรียนเพราะว่ามันอยู่ในระบบของทางรัฐบาลวางกรอบ
ก็คล้ายๆในแบบคอมมิวนิสต์นั่นแหละ
ไว้ตลอด
แต่เรียกว่าจูเช่ก็เป็นเรื่องสหาย ทุกคนก็มีความเท่าเทียมตายไปแล้วก็ก็ถือว่าตายไปอะไรอย่างนั้นเขากินกินกันยังไงซื้อของกันยังไงใช้เงินเขาเขาเขามีสกุลเงินเป็นยังไง
ครับ อืม สกุลเงินเป็นวอน แล้วเป็นวอนก็จะใช้คำว่าวอนแล้วก็มีสองมาตรฐาน
วอนเหมือนเกาหลีใต้ไหม ครับ
ก็หมายความว่าถ้านักท่องเที่ยวเราไปเนี่ยนะครับ เขาจะให้เราไปซื้อของในร้านที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้
อืม
เป็นร้านท่องเที่ยวเนี่ยราคาจะเป็นวอนแต่เป็นวอนสำหรับนักท่องเที่ยว
โอ้
วอนนักท่องเที่ยวนั้นก็คือหนึ่งร้อยวอนเนี่ยเท่ากับหนึ่งดอลลาร์
อืม
ถ้าติดป้ายไว้ร้อยวอนเนี่ยก็คือราคาหนึ่งดอลลาร์
จ่ายดอลลาร์ไปเลย
จ่ายต้องจ่ายเป็นดอลลาร์หรือจ่ายเป็นหยวน
อืม
ในขณะเดียวกันมันมี rate ที่เป็น rate ของ
อืม
rate ในตลาดมืด ซึ่ง rate ตลาดมืดเนี่ยคนที่จะไปแลกได้มันก็ต้อง เป็นคนที่กว้างขวางพอสมควรนะครับอยู่ๆเราไปเดินไปไปแลกเงินเนี่ยมันไม่ได้อะไรอย่างนั้นเพราะถ้าเราไปแลกเงินเนี่ยมันไม่มีเงินวอนมาแต่ว่ามันจะเป็นเงินหยวน
อืม
แล้วเวลาเราไปดูของดูอะไรเนี่ย มันจะมีบอกแต่ว่านี่คือราคากี่วอน
อืม
จ่ายเงินก็คือถือเป็นดอลลาร์เขาจะบวกลบคูณหารตรงนั้นเลย
อืม
อัตราตลาดมืดใต้ดินเนี่ยครับ
อืม
แปดพัน วอน ต่อหนึ่งเหรียญ
อืมอืม
ขณะที่ rate ที่เป็นทางการเนี่ยร้อยวอน ต่อหนึ่งเหรียญ
อืม อืม
เราก็แปลกใจแต่แรกว่าเอ๊ะมัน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 แตกต่างกันขนาดนี้มันหมายความว่าไงคือเราไม่สามารถที่จะไปซื้อของในตลาดทั่วไปเข้าไป อยู่ๆไปอย่างร้านอาหารนะครับ ถ้าไม่มีใครพาเราไปแล้วอยู่เราไปนั่งแล้วเราไปสั่งเนี่ย
เขารับไม่รับนะ
เขาเขาจะไม่ขาย
อืม
คือเขาจะไม่ขายเพราะเขาเหมือนกับเขาก็ถูก
ถูกบังคับมา
รับรู้มาว่าเอ๊ะถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยนะมันต้อง มีคนพามาหรือมีไกด์มาหรืออาจจะถูกอบรมบอกว่ามันมีคนที่ยังคิดร้ายต่อระบบ
อืม
สังคมนิยมที่นี่นะต้องระมัดระวังคนต่างด้าวอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราจะไม่เห็นคนที่ยิ้มแย้มมองแล้วก็จะหน้า หน้าเฉยๆในขณะที่เราก็จะยิ้มให้เขาก็เขาก็เฉยๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความรู้สึกที่มันต่างกัน
คนเกาหลีใต้มีไปเที่ยวเกาหลีเหนือไหมครับ
ก็ก็มีนะมีผมว่าเขาไปแล้วที่น่าจะตรงตรงพื้นที่ชายแดนตรงนั้นมันก็มี
อืม
หมู่บ้านในอะไร
ปันมุนจอม
ว่าบนจอแล้วมีเขตเศรษฐกิจร่วมแกซองตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็มีไปมาสุนแต่ว่า
อืมดีเอ็ม ซีอ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นจีน
อืม
แล้วคนไทยที่ไปผมก็ถามกันนะครับปีหนึ่งเนี่ยเห็นบอกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ไม่เยอะ
อืม
คนไทยไปนี่ไม่เยอะต้องบอกว่า hardcore จริงๆ
อืม
แล้วคนที่ไปเนี่ยอยากรู้อยากเห็นแล้ววันที่กลับเนี่ยนะครับเราก็ไปเลี้ยงเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ที่จากแคสเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไปร้านอาหารที่เขาเลือก ก็กินอ่ะค่าอาหารที่ผมว่าถูกกว่าบ้านเราประมาณสามเท่า
อืม อืม
คือคือค่อนข้างถูกแล้วค่าครองชีพก็ค่อนข้างถูกแล้วคิดเป็นวอนเป็น rate ที่ เป็น rate ที่ทางการกำหนด
ครับ
วันนั้นกินไปไปกัน หกเจ็ด คนเนี่ยกินออกมาสี่สิบเหรียญสหรัฐก็ถือว่าถือว่าถูกมาก
ครับผมยังมีประเด็นหนักๆที่จะถามคุณเสริมสุขในขออนุญาตอีกหนึ่งเทปเป็นเทปหน้าก็แล้วกันแต่ว่าอยากจะถามเบาๆหน่อย เราไม่ค่อยรู้จักเขา เขา รู้จักเราบ้างไหมคนไทยเรียนภาษาไทยเขาทำความรู้ประเทศไทยในสายตาของคนเกาหลีเหนืออยู่ตรงไหนเขารู้จักเราหรือเปล่า
อืม ไม่ไม่ คือสังคมเกาหลีเหนือเนี่ย
ครับ
ปิดกั้นข้อมูลข่าวสารนะครับการรับรู้อะไรเนี่ยแทบผมว่าเป็นศูนย์เลยเรื่องที่นอกประเทศเนี่ย ถ้าจะรู้จักคนไทยหรือประเทศไทยเนี่ยผมว่าในคน
นักวิชาการของเขานะ
ระดับ เจ้าหน้าที่ของเขา ไปเที่ยวนี้ครับได้มีโอกาสไปที่มหาลัยเปียงยาง ภาษาต่างประเทศ
อืม
แล้วน่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาเปิดให้เราเข้าไปดูการเรียนการสอนภาษาไทยที่นี่
อืม
ซึ่งน่าสนใจมากมีนักเรียนไทยเนี่ยนะครับโทษครับเป็นนักเรียนเกาหลีของมหาลัยเปียงยางเนี่ยเจ็ดคนเรียนภาษาไทย
อืม
แล้วจังหวะที่เข้าไปเนี่ยเป็นจังหวะที่มีการสอนกันอยู่ แล้วก็อยู่ระหว่างการ อ่าน ไอ้สระผสมพยัญชนะกับสระเดี๋ยวลองไปดูเทปกัน ไปดูที่ผมถ่ายมาเนี่ยนะครับก็คือจะเห็นนะครับว่าเสียงก็เนี่ยหลายหลายอันฟังแล้วอาจจะงงแต่ว่านั่นคือ ภาษาไทยที่เขาเอาพยัญชนะผสมกับสระแล้วก็เป็นการฝึกการเรียนภาษาไทยของมหาลัยเปียงยางไปดูเทปกันครับ
ครับ
ลำ
หัวเสา
หัวเสา
หัวใส
หัวใส
หูเสีย
หูเสีย
หาเหา
หาเหา
เจ้าสัว
เจ้าสัว
ซูซี
苏西
สีขา
西卡
โสกา
索嘎头
ไปเถอะ
白头
ขอตัว
ขอตัว
โชแช
车车
ชู
出
แขขาย
แขขาย
ไปเถา
ไว้เท้า 头ถุง头ถุง头ถัง
ถุง โถถัง หอพุ่ง
หอพุ่ง 佛法 สอเสือ
โซซา
โซ
โซซาละ
โซสาลาโซดสี
ฤาษี
โซดสี หอ
หอ
หอหีบ
โอเค
ก็เรียนก็ดูแล้วก็โอเคดีนะเขาเขาแสดงว่าพวกนี้เรียนกัน เจ็ดแปด คนนี่คือฝึกมาเป็นนักการทูตหรือฝึกมาเป็น spy หรือฝึกมาทำอะไร
ก็ถ้าเรียนภาษาไทยเนี่ยช่องทางเพราะที่นั่นมีโรงเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยนะครับเยอะแยะมากเลย
อืม
แล้วหน้าที่หนึ่งของคนพวกนี้ก็คือทำหน้าที่เป็นไกด์
อ๋อเออเออ
เวลามีนักท่องเที่ยวมาเนี่ยนะครับก็จะไป
เออ
แล้วไกด์เนี่ยอาจารย์จองเนี่ยที่เป็นไกด์ของคณะเราเนี่ยนะครับเป็นอาจารย์สอนภาษาไทยที่มหาลัยเปียงยาง
เขาเอาของที่ดีที่สุดมาให้เราเลยนะ
โอ้ถึงบอกว่าชุดที่ไปนี่ วี ไอ พี
เออ
แล้วให้อาจารย์คนนี้มาเป็นไกด์ซึ่งอาจารย์คนนี้ก็เคยมาทำงานที่สถานทูต
อืม
ปัจจุบันนี้ก็เป็นอาจารย์ระดับผู้ใหญ่ แล้วก็ บอกว่าเนี่ยเป็นที่นิยมก็แพร่หลายมากขึ้น แล้วคนที่เรียนก็คาดหวังว่าจะได้มาทำงาน
ต่างประเทศอืม
สถานทูตหรือไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทางอาจารย์ทรงจิตเนี่ยก็ให้คำมั่นสัญญาครับหลังจากคุยกับนักศึกษาก็บอกว่าเนี่ยก็จะต้องกลับมาจะต้องประสานกับทางหน่วยงานทางวิชาการคืออาจารย์ทรงจิตเนี่ยไม่ใช่เป็นเป็นตัวแทนรัฐ แต่เป็นภาคประชาชน
อืม
ที่มีความเข้าใจเกาหลีเหนือ
อืม
แล้วก็เวลาไปเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการสื่อสารประสานทำความเข้าใจครั้งนี้ไปก็บอกว่ากลับมาเนี่ย จะประสานกับหน่วยงานภาครัฐเห็นพูดถึง ราชภัฏพระนคร
อืม
เพื่อที่จะ โอกาสความเป็นไปได้นะครับว่าในอนาคตจะมีครูจากประเทศไทยเนี่ยไปสอนภาษาไทยเพราะปัจจุบันเนี่ยที่มหาลัยเปียงยางเนี่ย มีครูสอนภาษาไทยสองคนเองครับ แล้วก็เด็กเรียนเจ็ดคนซึ่งก็ต้องถือว่ากระท่อนกระแท่นแต่ถ้ามีมีการหนุนเสริมตรงนี้เข้าไปนะครับมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาแล้วก็ตอนกลับเนี่ยผมก็ได้คุยกับอาจารย์ที่มหาลัยเปียงยางเนี่ยก็บอกว่าถ้าได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากจากทางไทยเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ที่น่ายินดีผมสัมภาษณ์อาจารย์ทรงจิตในประเด็นนี้อยู่นะครับว่า กลับมาเนี่ยจะ ขยับเขยื้อนยังไงจะประสานอะไรยังไงเดี๋ยวลองไปฟังความเห็นอาจารย์ดู
ครับ
ในฐานะที่เป็น chairman ของ จู เค Idea Study of Thailand และส่วนหนึ่งก็คือของเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร คิดว่าจะ เอาเอา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครและ มหาวิทยาลัย ภาษาต่างประเทศที่เรียนภาษาไทยนี่ให้ทำ เอ็ม โอ ยู กันแลกเปลี่ยนครูและนักศึกษาซึ่งกันและกันซึ่ง และจะให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีอย่างยิ่งครับ
กลับไปเที่ยวนี้นี่อาจารย์ก็คงต้องประสานอย่างเงี้ยพอกลับไปแล้วอาจารย์กะวางแผน
ก็คุยกันกับกับอธิการบดีเลยอธิการบดีก็เคยมาที่นี่แล้วในสมัยก่อนนะและก็ประธานสภา อาจารย์ประธาน สภามหาลัยนะก็เคยมาแล้วเพราะฉะนั้นก็จะทำให้คุยกันและเข้าใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการประสานงานและการดำเนินการครับ
คุณผู้ชมครับผมสนทนากับคุณเสริมสุขเนี่ยคิดว่าเป็นเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองครึ่งนี้เป็นการดูในภาพใหญ่ๆทางด้านสังคมวัฒนธรรมแต่ว่าประเด็นในเชิงการเมือง เกาหลีเหนือเกาหลีใต้จะรวมชาติกันไหมท่านผู้นำเกาหลีเดินทางไปยังวลาดิมีร์วอสต็อกไปที่รัสเซียไปทำไมไปทำไมและหลังจากที่มีการพูดคุยกับอเมริกาณวันนี้สถานการณ์สถานภาพระหว่างเกาหลีเหนือกับอเมริกาอยู่ตรงไหนอย่างไรเรื่องนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเสริมสุขเป็นอย่างสูงนะครับ
ดีครับ
วันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ